ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากสมาชิก ทุกท่านในพรรค เดินเข้ามาคนเดียว ไม่ได้มีคนเข้ามา ได้รับการช่วยเหลือได้รับการประคับประคองอย่างดีจากพี่น้อง พรรคเพื่อไทยทุกคน ขอใช้โอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกท่าน ในที่นี้ด้วยใจจริงครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามามีความประหม่า มีความไม่แน่ใจ มีความกังวลอยู่มากหลาย มีคนมาช่วย ติวให้ มีคนมาช่วยให้คำแนะนำ หลายคนนะครับ แล้วก็ หนึ่งในท่านนั้นที่ผม มีความซึ้งใจแล้วก็ประทับใจก็คือคุณณัฐวุฒิสายเกลือ เดี๋ยวผมจะขอ พักเรื่องนี้ไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะขอกล่าวตอนหลังแล้วกันนะครับ ท่าน จตุรนต์ ก็มี ส่วนช่วยในการที่ ให้ผมขึ้นอภิปรายได้มีการช่วยแนะนำในการที่พูดคุย กับพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่ที่ได้ลงไป วันนี้ ผลการเลือกตั้งออกมาชัดเจน เราได้หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ดเสียง ชัดเจนไม่เป็นที่ ตามที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราพูดไประหว่างการเลือกตั้ง ชัดเจนครับคำพูดเป็นนาย อยู่บนบรรทัดฐานของการที่เราต้อง ได้แลนด์สไลด์ คุณแพทองธารได้พูดไปเมื่อวานนี้ หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด เรื่องที่เราต้อง พาพรรคเพื่อไทยเดินไปข้างหน้าที่เราต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มันไม่เป็นการโกหกพี่น้องประชาชน แต่ผม เรียนตรงๆว่าเป็นการที่เราต้องยอมรับความจริง เก้าปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลที่เราเป็นฝ่ายค้าน ที่เราไม่ได้ถืออำนาจรัฐในมือ เป็นที่ประจักษ์ดีว่าพี่น้องประชาชน มาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่ได้ตกต่ำลงไป วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ช่วงจะเข้าถึงหนึ่งร้อยวันพรุ่งนี้ ตัวผมเองได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้อง สมาชิก ผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย หลายท่าน ได้รับทราบถึงปัญหาได้รับทราบถึงความต้องการ ได้รับทราบถึงความไม่ต้องการ แต่ว่าได้มีการชี้นำได้มีการอธิบาย ด้วยใจจริง ไม่มีการเสแสร้ง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นถึงเรื่องที่มีความจำเป็นในพรรค ที่เราต้องจัดตั้งรัฐบาล โดยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย โดยเร็วที่สุด เรื่องการใช้วาทกรรมเรื่องการใช้ สังคมโซเชียล ในการด้อยค่าพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวผมเองก็เจ็บ เจ็บพอกับพวกท่านทุกคน แต่เราอยู่ในสังคมของความเป็นจริง ยังมีคนอีก เกษตรกรอีก นับสิบล้านคน ซึ่งคอยการจัดตั้งรัฐบาล คอยนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็น Digital Wallet ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรสามเท่าภายในสี่ปี ไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆเรื่อง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย วันนี้ต้องขอความกรุณาว่าเราต้องอยู่ความเป็นจริง ต้องรบกวนพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน ต้องกราบขอร้องว่าเวลาลงพื้นที่ อยากจะใช้เวลาในการอธิบาย ให้หัวหน้ากลุ่มชนให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ท่านเป็นตัวแทนอยู่ อธิบายถึงความจำเป็นอธิบายถึงความมุ่งมั่น อธิบายถึงความจริงใจ ที่พวกเราทุกคนนั่งอยู่ในห้องนี้ ตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้น ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน หล่อหลอมจิตใจ ให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้าให้ได้ เรื่องนี้ผมถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เก้าปีมาแล้วครับรัฐบาลที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
มีมีครูว่ามี มี
พรุ่งนี้
เชิญเชิญข้างในก็ได้
ที่รัฐสภาทรงเกียรติจะมีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับความมอบหมาย จากสมาชิกในที่นี้ทุกท่าน จะพยายามเต็มที่สุดความสามารถ ที่จะนำรัฐบาลของประชาชน ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย แก้ไขปัญหาทุกๆปัญหา ด้วยความตั้งใจจริง ไม่ลืมความเหน็ดเหนื่อย ไม่ลืมพรรคพวกเพื่อนฝูงเรา หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ ไม่ว่าจะเป็นคุณกุ้งทัศนี ไม่ว่าจะเป็นคุณปกป้อง ที่จำใจต้องเดินออกจากพรรคไป ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้า ด้วยความปรารถนาดี กับพรรคเพื่อไทย ไม่มีการ ทรยศต่อมิตรภาพที่เรามีอยู่ ไม่มีการขว้างหินกลับมาใส่บ้านที่เขาเคยอยู่ แต่เป็นความจำเป็น ของพวกเขาเหล่านั้นที่เขามีจุดยืน แต่ผมเชื่อครับ ว่าทั้งสามท่านนี้และอีกหลายๆท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามมา ก็เข้าใจถึงความจำเป็นที่พวกเรา ต้องเดินไปในทางนี้ ต่อไปนี้ เป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่หวังว่าถ้าได้รับการเห็นชอบจากสภาผู้แทน จะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้ จะทำให้เขาทั้งสามคน มีความภาคภูมิใจ ในการอยู่พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณครับ
ครับในโอกาสนี้นะครับมีคุณแพทองธารแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเราอีกท่านหนึ่งนะครับมาอยู่ในที่ประชุมนะครับจะมีความในใจ ที่จะบอกกล่าวกับพวกเรานะครับแล้วก็บอกกล่าวถึงทิศทางที่เราจะทำงานร่วมกัน กับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพรรคเพื่อไทยทุกๆคนนะคะ สวัสดีครอบครัวเพื่อไทยของเราทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อิงอยากจะขอส่งกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของอิงค่ะ ทุกคนคงทราบนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> รู้สึกมีความสุข แล้วนะคะ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ ที่ได้มาฉลองวันเกิด มาเห็นทุกๆคนที่นี่นะคะ เพราะว่า <laughs> กล้องเยอะ ที่นี่ก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของอิงนะคะ เพราะว่า เวลาที่ เรามีปัญหาหรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจ แล้วเราถูกห้อมล้อมโดยคนที่รักและเข้าใจเรานะคะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด อิงอยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะว่าบ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านของพวกเราทุกคน เป็นบ้านที่เราเข้าใจซึ่งกันและกัน ยอมรับ ในสิ่งที่ บางทีเห็นต่างบ้างเห็นเหมือนบ้าง แต่ว่าเมื่อกลับมาที่นี่เราจะคุยกันด้วยความเข้าใจ และเราก็จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างเข้มแข็งค่ะ อิงขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกคนทำงานหนักมากๆรับกระแสกดดันอย่างมากมายนะคะอิงขอให้กำลังใจจากใจจริงทุกๆท่านขอบคุณสส ทุกๆคนนะคะที่ลงพื้นที่ อธิบายความตั้งใจ ของตัวเองของพรรค ให้ประชาชนได้เข้าใจ ว่าประเทศเราต้องไปต่อและเพื่อไทยจะทำให้ชีวิตของพวกเขากลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้งค่ะ แน่นอนค่ะ ไม่พูดถึงวันพรุ่งนี้คงไม่ได้ ทุกคนคงรอฟังอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆเป็นวันเกิดของอิงซึ่ง แปลกอย่างหนึ่งค่ะว่าอิงตื่นขึ้นมาเนี่ย อิงลืมว่าเป็นวันเกิดอิงหลายครั้ง เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย มันช่างเป็นวันที่ จะเป็นของขวัญ ที่ดีที่สุด ค่ะ เอ่อพรุ่งนี้นะคะที่ทุกคน ไหนมีใครอยากจะไปรอรับท่านบ้างไหมคะ
ไปไม่ได้
อ๋อ
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
คือแต่ว่าต้องต้องขอโทษไว้ในหน้าที่นี้นะคะเพราะว่าจริงๆหัวหน้าไปไหมคะ
ไปแล้ว ไปแล้วสภาปิดเนี่ย
ไปไม่ได้
ไปได้ถึงเก้าโมง
อ๋อใช่ใช่ต้องมี
พฤษภา
ค่ะงี้นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยต้องทำหน้าที่ตามตามหน้าที่ของตัวเองนะคะแต่อิงเชื่อมั่นค่ะว่าพรรคเราเนี่ยส่งใจไปแน่นอนเพราะยังไงท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่เรารักเนาะ ก็อันนี้แน่นอนค่ะฝากส่งใจมาทางอิงได้ แล้วก็เอ่อขอขอสื่อสารนิดนึงว่า คนที่ไปรอค่ะต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลยว่าอาจจะไม่ได้พูดคุยนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัวเพราะว่าพอคุณพ่อลงเครื่องเนี่ย เอ่อต้องมี กำหนดการทางทางยุติธรรมต่อนะคะทางกระบวนการยุติธรรมต่อไม่ว่าจะเป็นการไปที่ศาลหรือสุดท้ายไปที่ราชทัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่ท่านไหนที่จะไปหรือใครที่จะไปอะค่ะก็คงไม่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดอย่างที่คิดไว้นะคะแต่ว่า ก็ขอให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ในสภากันอย่างเต็มที่นะคะอิงส่งกำลังใจให้เช่นกัน แล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ย อิงจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อิงรู้ว่าทุกคนเป็นห่วง รู้ว่าทุกคนส่งกำลังใจให้อิงและครอบครัวอย่างมากนะคะ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนกังวลใจนะคะ ว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อดทน ร่วมกันมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เราเนี่ย เดินหน้าต่อมีกำลังใจเต็มร้อยเต็มเปี่ยมนะคะ สู้ด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะ ขอบพระคุณทุกคนจากใจค่ะ
ท่านอดิศรครับ ท่านอดิศรเชิญครับ
ก็ขอเป็น ตัวแทน พวกเราชาวเพื่อไทยทุกคน แล้วก็ Happy Birthday
To you, Happy birthday to you, Birthday, Happy birthday
สองคนนี่
Day to you.
ครับก่อนเข้าประชุมท่านหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านให้ผมเขียนกลอนอวยพรวันเกิด ผมปฏิบัติทันทีนะครับ
ท่านสั่ง
วัน เกิดของคุณอุ๊งอิ๊ง เหมือนสายทานสามัคคีพรรคเพื่อไทย แพทองธารสดใส สโมสร คล้ายวันเกิดอุ๊งอิ๊งแสนอ่อนซอน มิสั่นคลอนความรักตลอดไปสุขสันต์วันเกิดครับ
ใน เรื่องของการแบ่ง ภาระงานกันนะครับที่ทำหน้าที่ร่วมกันก็มีการแบ่งภาระงานเบื้องต้นนะครับ เรื่องของกระทรวงต่างๆก็ ก็มีการกำหนดไปชัดเจนนะครับผมจะขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเรานะครับก็มีทั้งหมด สิบหกตำแหน่ง สิบเจ็ดตำแหน่งสิบเจ็ดตำแหน่งนะครับ มีว่าการแปดกระทรวงนอกนั้นก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักแล้วก็รองนายกอีกเก้าตำแหน่งนะครับในส่วนของเพื่อไทยเราฐานะหัวหน้าพรรคเป็นผู้พิจารณาเสนอชื่อนะครับ ซึ่งได้ได้มีมติไว้ตั้งแต่ก่อนวันที่สองนะครับที่ที่เราคิดว่าจะได้เสนอชื่อในวันที่สี่ ผมขออนุญาตกลับเรียนที่ประชุมด้วยความเคารพนะครับผมได้รับมอบจากกรรมการบริหาร ก็สิ่งที่ จะต้องนำเรียนในที่ประชุมนะครับก็ถือเป็นมติที่ประชุมด้วยนะครับเป็นความเห็นพ้องต้องกันของพวกเราทุกคน ผมก็ขออนุญาตที่จะประกาศต่อที่ประชุมว่าจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเรา เป็นผู้ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมร่วมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้นะครับ ขออนุญาตที่จะนำเรียนเพื่อทราบนะครับ